ครับต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการ พรีวิวนะครับpower bank นะครับยี่ห้อ hybola นะครับของทางร้านนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวที่เล็กที่สุดมีตัวเล็กกว่านี้ครับ 2,000 แอมป์ตัวนี้เป็นตัว 3,000 แอมป์นะครับขนาดของมันนะครับเมื่อเทียบกับ บัตรเครดิตแล้วก็ จะพอๆกันนะครับความหนา นะครับก็จะหนาประมาณนี้ นะครับ ก็อันนี้ตัว 3,000 แอมป์นี้นะครับก็จะมี ที่ชาร์จนะครับ เพียงแค่รูเดียวนะครับแล้วก็มีปุ่ม เปิดปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันนะครับกับเครื่องiPad นะครับ ก็ตอนนี้เสียบไปแล้วนะครับกับสายนะครับก็จะมีสายไว้ให้นะครับแล้วก็เสียบนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับนี่ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เห็นว่านะครับยังไม่ทำงานนะครับยัง 4% อยู่ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือจะไม่คายประจุไฟนะครับเพราะจะต้องทำการเปิดก่อนนะครับถึงจะ ชาร์จได้ แล้วก็กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับยังมีปุ่มตรงนี้กดปึ๊บ นะครับไฟมันก็จะขึ้นเตือนสถานะนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่ปุ๊บแล้วตรงนี้ก็อาจจะชาร์จนะครับไฟตรงนี้นะครับมันจะดับไปเองนะครับ ดับไปเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้แต่ถ้าไฟดับปุ๊บ นี่ก็ยังชาร์จอยู่นะครับ เห็นไหมครับก็ทำงานได้ง่ายแค่นี้ครับขนาดเล็กพกพาได้ 3,000 แอมป์ก็ชาร์จ iPhone ได้ประมาณ2รอบนะครับ 2.5 รอบก็เราตีซะว่า2รอบนะครับชัวร์ๆโอเคเดี๋ยวเราไปลองพรีวิวสินค้าตัวอื่นดูครับ